มาต่อที่อีกหนึ่งแอนนะคะ คราวนี้เป็นคุณแอนจักรพงศ์ค่ะ ที่ได้จัดงานแถลงข่าว งาน Miss Universe Extravaganza อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณแอนจักรพงศ์สตรีข้ามเพศคนแรกที่เป็นเจ้าขององค์กรนางงามจักรวาล เขาถือครองกิจการ Miss Universe Organization แบบ 100% ค่ะ โดยได้จัดงานแถลงข่าว Miss Universe Extravaganza เจิดจรัสจักรวาล ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย Royal Grand Theater สยามพารากอนนะคะ ภายในงานก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆนางงามค่ะ โดยการเชิญนางงามจักรวาลจากทั่วทุกมุมโลก เข้าร่วมงานแบบใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานาซันดู Miss Universe ปี 2021 ค่ะ แอนเดรียเมซา Miss Universe ปี 2020 แคทริโอนาเกรย์ Miss Universe ปี 2018 ไลลาโลเปส Miss Universe ปี 2020 2011 นะคะ แล้วก็นาตาลีเกลโบวา Miss Universe 2005 เรียกว่าสวยระดับจักรวาลของจริงเลยล่ะค่ะ